เทศบาลนครแม่สอดประชุมหารือกับโรงพยาบาลแม่สอดเพื่อเตรียมจัดซื้อวัคซีนทางเลือกให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรชมพูชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมนายกันกันนิน นายสุวิทย์คามณีวงศ์ รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายก สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมหารือกับทางเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล โรงพยาบาลแม่สอด นำโดย นายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์สมยศกรินทราทัน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดและเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอด โดยมีนายธนิตพลชยนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการประชุม โดยในที่ประชุมเป็นการร่วมหารือในการร่วมการแก้ไขปัญหา การจัดเตรียมงบประมาณจัดซื้อวัคซีนทางเลือกเพิ่มเติม ฉีดให้ประชาชนในพื้นที่ โดยมีเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้จัดหางบประมาณในการจัดซื้อ การจัดทำแผนบูรณาการร่วมกันเร่งฉีดวัคซีนทางเลือกให้กับประชาชน การลงพื้นที่สำรวจจำนวนประชากรที่ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 การแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอแม่สอด
ผลการประชุมวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างความร่วมมือกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับพิเศษนะครับก็คือเทศบาลนครแม่สอดกับโรงพยาบาลแม่สอดนะครับ ความร่วมมือกันเนี่ยเราจะทำกันในหลายๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ บุคลากรทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์เวชภัณฑ์รวมไปถึงสถานที่นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการออกปฏิบัติงานเชิงรุก เพื่อจะทำให้พื้นที่แม่สอดเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วครับ
วัคซีนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เพียงพอต่อชาวแม่สอดไหมครับ
วัคซีนที่อยู่ใน ที่ต้องเรียกว่าวัคซีนทางหลักนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังทยอยส่งให้กับในพื้นที่แม่สอดเรื่อยๆอาจจะมีการบริหารจัดการกันภายในจังหวัดนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่า วัคซีนเนี่ยถ้ามีความต้องการในการฉีดนะครับก็ยังมีความ ยังมีความพร้อมที่สามารถฉีดได้เรื่อยๆ ปัญหาก็คือว่าอาจจะมีบางส่วนที่ มีความต้องการในการใช้วัคซีนทางเลือกนะครับแต่ว่า ผมยังได้นำเรียนกับที่ประชุมว่าในส่วน การจัดหาวัคซีนทางเลือกเนี่ยในขณะที่เรามีวัคซีนทางหลักที่ยังมีความเพียงพออยู่เนี่ย ก็อาจจะขอให้ทางเทศบาลได้เข้าไปทบทวนว่าถ้ามีโอกาสเนี่ย อาจจะต้องใช้วิธีการปฏิบัติงานเชิงรุกเช่นการ หาชุดตรวจมาสนับสนุนงานของโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อให้ระบบการสาธารณสุขเนี่ยเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันซึ่ง ในขณะนี้เนี่ย ทางเทศบาลนครแม่สอดกับทางโรงพยาบาลเนี่ย ก็จะนำความเห็นตรงนี้เนี่ยไปร่วมกันในการหารือเพื่อจะหาแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันในทิศทางเดียวกันครับซึ่งจะช่วยให้ทาง ทิศทางของสาธารณสุขเนี่ยเข้าไป จัดการและก็ควบคุมโรคได้ง่ายขึ้นครับ
แล้วฝากทิ้งท้ายถึงชาวแม่สอดชาวชุมชน ครับ
ครับก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดนะครับรวมไปถึงในอำเภอแม่สอดด้วย อยากจะให้ทุกคนได้ ออกมาช่วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือช่วยกันออกมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆเรายังยืนยันว่าเรามีวัคซีนที่เพียงพอในการฉีดแล้วก็ ในกลุ่มคนที่เราอยากจะให้ออกมามากที่สุดคือกลุ่มอายุ 60 ปีและ 7 กลุ่มโรครวมไปถึง ผู้หญิงตั้งครรภ์ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ฉีดบุคคลทั่วไปหลังจากที่เราฉีดกลุ่มนี้เสร็จนะครับอันที่สองก็คือว่าแม้แต่ท่านฉีดวัคซีนแล้วก็ดีนะครับเราอยากจะให้ท่านยังรักษามาตรการที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาระยะห่างนะครับเรื่องของการทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์หรือแม้แต่การใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยยังคงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นนะครับเพราะว่า เราได้มีการ เตรียมความพร้อมในการที่จะวางแผนทำงานร่วมกันในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นใน ส่วนของอำเภอในส่วนของสาธารณสุขในส่วนของโรงพยาบาลและในส่วนของท้องถิ่นนะครับ ถ้าเราทำงานในองคาพยพเดียวกันในทิศทางเดียวกันเนี่ย ผมเชื่อว่าแม่สอดเองเนี่ยน่าจะกลับมา ใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับ ในเมื่อก่อนเนี่ยได้เร็วขึ้นครับ